เลย
ฮะ
สวยมากเลยอ่ะ
วิวสวยใช่ไหม วิว
ไม่คือท้องฟ้ามันเป็นสีชั้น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 ๆอ่ะอืม
เหรอ
เออ สวยจริง
เหรอ แล้วทำงานถึงจะแบบ
สวยนะ
พอแล้ว พอแล้ว
ใกล้ๆกันหน่อย ใกล้ๆกันหน่อย ใกล้ๆกันหน่อย
ที่จะลงด้วยว่างั้นลง ลงที่จับนะ
อืม
จับมือก่อน
สวยงามมากเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดซ่อนแก้วนะคะ นะ ก็มาอีกแล้วนะ
สวยงามสวยงาม
อืม
สวยงาม
อ่ะ เดี๋ยวเรา
ให้ป้าบัวถ่ายให้ยาย
เนี่ยเราดูวิวบรรยากาศนะ เอฟ ซี อ่าข้างล่างสวยงามมากเลย นี่นะคะ สวยงามมากๆนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่ามีบุญได้มาอีกแล้วนะคะ มีบุญ นะเขาเรียกว่ามีบุญนะคะ ก็ได้มาที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะทุกคน อืม นี่นะคะ พาทุกคนมาดูวิวด้านนอกนะคะ นะ สวยงาม ช่างสวยงามมากๆเลย อันนี้คือบรรยากาศครึ้มนะคะ มันก็เลยเขาเรียกว่ากล้องนะ ก็เลยเขาเรียกว่าครึ้มไปตามเลยนะคะ ดูนะ สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน นะเขาเรียกว่า เอ่อ กำลังสร้าง เนาะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะชชเวชเวนากองบอกชเวนากองเหรอคะ นู่นนะคะ อืมใกล้จะเสร็จแล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สวยงามมาก โอ้ นะตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้ามากันเยอะเลยนะคะ ทุกคน อ่ะ นี่นะคะ